ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha M-SLAZ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ รถคันนี้วิ่งไป เก้าพัน ฟโลครับ ชุดสีประมาณนี้นะครับมีรอยนิดนึงเนี่ยตรงนี้นิดเดียว ไม่น่าเกลียดครับ เอ่อเจ้าของเดิมอ่ะเขาเอาแลกเกอร์พ่นนะครับเนี่ยเคลือบเงาเขาไว้ เลยพอแลกเกอร์มันลอกก็สีมันก็จะไม่ค่อย เท่าไหร่แต่ไม่น่าเกลียดครับแต่บอกไว้ก่อนนะเนี่ย เอาแลกเกอร์พ่นไว้เห็นไหม ประมาณนี้ครับ แต่พวกนี้ใสหมดนะครับเนี่ยรถ เก้าพัน โล ตัวน็อตอะไรยังใสอยู่ยางเต็มเปี้ยเลยนะครับ เนี่ยครับยางภาษีหกสี่นะครับ แล้วก็ มีกันล้มครับเนี่ย ท้ายเดิมมีให้นะครับท้ายเดิมมีให้ ท้ายเดิมมีให้ นี่ครับดูตามรูปไปก่อนนะครับ นะฮะเครื่องดีมากน็อตนี่ใสหมดทุกตัวนะฮะแต่เขา เนี่ยตัวตามสีเนี่ยเขาจะเอาแลกเกอร์พ่นไว้ทำไมไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะพ่นแล้ว ตอนแรกมันก็เงาฮะพอมันลอกมันก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ไม่น่าเกลียดนะฮะบอกไว้ก่อนครับ นะฮะน็อตใส่กิ๊กเลยนะครับ เครื่องดีมากครับผม นี่ รถใช้มือเดียวนะ นี่ไมล์เก้าพันหก นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เนี่ยรถสตาร์ทติดละ ติดแบบง่ายๆเลยครับ เนี่ยครับ รถจอดไว้อย่างเดียวเลย นะฮะยางเต็มเปี้ยเลยนะเนี่ย เครื่องดีมากครับนี่สตาร์ทติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ สนใจโทรมาได้ครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หกนะครับ แปด เจ็ด สี่ ห้ารถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอยสองทับสองหมู่หนึ่งนะครับอำเภอแม่สายนะครับขายในราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับสวัสดีครับ